Faithless ก็มาอีกครั้งสำหรับแบบล่าผีครับผม ก็นั่นแหละ แต่รอบนี้จะเป็น chapter 2ของผม เอาล่ะ ก่อนจะไปเข้าคลิปนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ได้ผม ครับผมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม คือจริงๆนะครับผม ผมน่าจะต้องลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานตอน2 ทุ่มแล้วครับผม แต่ว่าผมทำคลิปไม่ทันจริงๆครับผม มีหลายคลิปเลยที่ผมตัดเพื่อเอาไว้ลงเดือนนี้แล้วก็เดือนเมษาครับผม ช่วงปิดเทอม ตั้งแต่ map 6 PM หรือไม่ก็ map ต่างๆนั่นนะครับผม แต่ 6 PM น่าจะตัดนานสุดเลยครับผมเพราะมันเล่นนาน โอเค ก็พูดแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับแบบ Faithless นะครับผม ถ้าบอกใครยังไม่ได้ดูคลิป chapter แรกก็ไปดูได้ครับผม ลิงก์อยู่ข้างบน โอเค ขออธิบายสำหรับวิธีการเล่นก่อนแล้วครับผม สำหรับวิธีการเล่นก็คือต้องเอาไม้กางเขน หรือไม่ก็ของต่างๆที่เรามีครับผม อย่างเช่นของผมเป็น EMF 5 ก็ เอาขับไล่ผีครับผมนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า EMF ของผมมันทำได้ไงนั่นแหละมันเป็นของในเกมเนาะ แต่ว่าอาวุธไม่ใช่ดิไม่ใช่อาวุธ ของหลักๆในเกมก็จะเป็นไม้กางเขนครับผม เป็นของเริ่มต้นครับผม ก็วิธีก็แบบนี้แหละครับผม ไล่ปีศาจ เอาล่ะ ก็ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เสียเวลามานานพอแล้วครับผม เอาไปไหน โอเค เหมือนคนจะไม่พอครับผม ต้องเอาไปเยอะๆครับผมถ้าว่าสองคนอาจจะสู้ไม่ไหวครับผม อ่ะ โอเคเรียกคนกัน นี่ไงนี่ไงมา ได้แล้วสามคนครับผม หายอีกคนหนึ่งหายโอเคเรียบร้อยครับผม เริ่มเลยดีกว่า มาเข้าเกมแล้วครับผม โรงเรียนเหรอ โอเค ใช่ โรงเรียนครับผม นั่นครูป่ะ โอเค ครบสี่คน บทที่1โรงเรียน ฉันอยู่ที่ไหน ก็อยู่โรงเรียน โอเค ตอนนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะครับผม โอเค นักเรียน ตั้งใจหน่อย นี่จะเป็นช่วงของการสอบ อ๋อ มีสอบด้วยไหม ปกติสอบเขาใช้เครื่องมือกันแบบนี้เหรอวะ ไม่รู้ โอ้ ไฟดับอะ ตอบอย่างระมัดระวัง Roblox สร้างเมื่อใด 2006 เดี๋ยว โรงเรียนเขาสอบกันแบบนี้เหรอวะ โรงเรียนปีศาจเหรอ ประเด็นคือน้ำมันไม่ใช่สีแดงด้วยไง มันสีดำ 111คูณ6เท่ากับเท่าไหร่1666โอเค จะบอกนะว่าตอบผิดจะโดนปีศาจ ไล่เนี่ย เราอยู่ที่ไหน ก็โรงเรียน โอเค ทำไมครูทำได้งั้นวะ มีปีศาจอยู่ในห้องนี้ไหม แล้วประเด็นคือมันมี2อันด้วยงั้นก็ มีแหละ มีแหละขนาดนี้ เพนฉันมาเพื่อคุณ เฮ้ยมาไล่มาไล่มาไล่ถอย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  ไอตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอ อ้าวดับเลย ฝันร้าย อ๋อ จะบอกว่าเราแค่ฝันเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่เราแค่ฝันครับ23 กันยายน 1981เลขอเมริกาด้วยเว้ย ฝันร้ายเหมือนเดิมอีกแล้ว ต้องทำงานนี้ให้เสร็จไวๆ โอเคเหมือนเราจะมีงานต้องทำนะ มันเป็นงานอะไรวะงานเกี่ยวกับไล่ปีศาจเหรอแล้วหนังสือผีสิงเต็มบ้านเลยเว้ย เดี๋ยวเราต้องไล่ผีแบบ ใช่ใช่ต้องไล่ผีโอเค ห้องนี้ทำไมมันเยอะไปหมดเลยวะ โอเค ไปต่อน่าจะเหลือข้างล่างมั้ง เดี๋ยวก่อนอ๋อข้างล่างข้างล่างโอเคมีห้องล็อกด้วย โอเค เปิดมา ห้องนี้ โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรโอเคแค่ลงรถทุก โอเค อันนี้อันสุดท้ายบอก น่าจะอันเดียว โอเคกุญแจห้องใต้ดิน เปิดเลย จะบอกว่าข้างล่างคือคนที่โดนสิงอีกแล้วเหรอ รอบนี้ใครไม่ใช่บิลลี่ใช่ไหม เพราะว่า chapter ที่แล้วเป็นบิลลี่ครับผมรอบนี้ใคร สวัสดีทิมมี่คุณรู้สึกยังไงบ้างอ๋อทิมมี่ครับผมทิมมี่ ตอนนี้คนหายไปคนหนึ่งครับผม ฉันอยากกลับบ้าน โอ้โหหน้าดูรู้ว่าโดนผีสิง คุณยังกลับบ้านไม่ได้ทิมมี่ต้องหายดีก่อน ปล่อยฉัน ไปซะปีศาจ ชิวชิวชิวศรัทธาศรัทธา เอาทำอะไรไม่ได้เลยไหม อ๋อทำได้ทำได้ศรัทธาศรัทธาศรัทธา โดนโดน เอาไปเอาไปไอปีศาจ อ๋ออุ้ยเหี้ยมันพังกงมันพังกง แบบเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหายไปแล้ว โอเคมันน่าจะหนีขึ้นไปข้างบนแล้ว ไหนขอดูสิ พระเจ้าต้องพาเขากลับมา มันหายไปไหน จะบอกว่าพังประตูบ้านโอ้โห แรงเยอะจังวะ โอเคเดี๋ยวรอคนก่อนมาขึ้นมาขึ้นมา เราต้องไปไหนอะ ไปตามทางเหรอ น่าจะตามทางครับผม ทางนู้นตัน น่าจะตามทางน่าจะทางนี้ครับผม หรือว่าเราต้องไปโรงเรียนเนี่ย ใช่นี่หว่าเราต้องไปโรงเรียนนี่ เนี่ยนะ Roblox School ซีโฮ Roblox เลย โอเคโรงเรียน เออ ตัวไปโรงเรียนเราต้องหาตัวทิมมี่ใช่ไหมเนี่ย โรงเรียนเหรอทำไมเขามาที่นี่ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็หนีมาที่นี่ ไม่ได้ไปทำอะไรหรอก เราก็ว่ามีบางอย่างเรียกเขา กำลังจะบอกว่ามีคนเรียกทิมมี่ไปหาเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าใครที่อยู่ในโรงเรียนนี้จะเป็นคนเรียก อาจจะเป็นพวกภารโรงหรืออะไร ก็ไม่รู้อะแต่ประตูล็อก เราต้องทางไหนอะทางนี้เหรอเพราะว่าประตูมันล็อกอะ น่าจะทางนี้แหละ อ่ะ สภาพเหมือนโรงอาหารเลย เออใช่จริงด้วยโรงอาหาร โอเคมีคนทำของเต็มเลยเว้ย ต้องขับไล่ โอเค ท่านสัมมนปีศาจ ต้องกำจัดด้วยศรัทธา โหแล้วมันเยอะจังวะ ผมขอเดาว่า แป๊บนึงนะ ผมขอเดาว่าคนชั้นสูงสูงในโรงเรียนนี้เป็นคน เรียกทิมมี่มาหา อาจจะเป็นครูใหญ่ผู้อำนวยการหรือไม่ก็ครูอ่ะนั่นแหละ พวกที่ยศสูงๆอ่ะ ผมขอเดาอย่างเงี้ย อันนี้แค่เดาเฉยๆนะไม่ได้อาจจะไม่จริงก็ได้ โรงเรียนมีกระดูกเลย ซอยจุ น้องไก่ โอเค กุญแจห้องน้ำหญิงโอ้โห มันจะให้เราเข้าห้องน้ำหญิงจริงเหรอ ไม่กล้าเข้าเลย เอ๊ะ แต่มันเป็นคอนเซ็ปต์ของเกมเนาะเราก็ต้องเข้าไปแหละ ห้องนี้เปิดได้เปล่า ทำไมมันดูเปลี่ยนไปวะ ตอนแรกมันไม่มีนี่หว่า เราจะไปปลดล็อกห้องน้ำหญิงกันดีกว่า โอเค ฮะใครจะเข้าเข้าไปละไป เข้าไป มา เฮ้ยจะบอกว่ามันออกเกมเหรอ อย่านะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคไปดูห้องน้ำหญิงกันดีกว่า โอเค เอาเชี่ยมันออกเกมจริงเชี่ยออกเกมจริงว่ะ เออไม่เป็นไร เดินสองคนก็ได้ เดี๋ยวน้อยมันก็ช่วยแบกจนเลือดเหลือน้อยนิดนึงแล้วกัน โอ้มีกระดูกในห้องน้ำหญิงก็ว่าทำไมมันล็อก แล้วซี่โครงเปลี่ยนเป็นกุญแจด้วยดีมาก กุญแจประวัติศาสตร์ ห้องประวัติ แล้วห้องน้ำชายมีอะไรไหม ไม่มีฮะ โอเค งั้นไปห้องประวัติศาสตร์กันดีกว่า โอเคมีอะไรไร้ศรัทธาตรงนี้บ้างอ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอเค กุญแจ ตรงนี้กุญแจอะไร ห้องอังกฤษ โอเค ประเด็นคือห้องคณิตมันล็อกด้วยไม้ด้วย ต้องหาอะไรมางัดไหมเนี่ยไม่น่าหรอก ห้องอังกฤษ โอเค โอ้โหโต๊ะมันไม่พังได้ไงวะเนี่ยเอาแท่งเหล็กมาตั้งวะเนี่ย ไร้ศรัทธา ประตูปลดล็อก อู้ไฟดับเลย โอ้โห ดับแล้วก็เปิดเป็นสีแดง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไร้ศรัทธา ไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมทิมมี่ถึงมาโรงเรียน โอเค เอ้ยเดี๋ยวตอนนั้นเลย เฮ้ยปีศาจปีศาจคุณได้ยินเสียงประตูปลดล็อกประตูปลดล็อกเหรอโอเคไป ไล่ปีศาจชิวๆศรัทธาศรัทธา เอ๊ะเดี๋ยวแหละศรัทธาไล่ปีศาจของแท้ โอเคน่าจะเหลือประตูสุดท้ายแล้ว ที่ มันยังไม่ได้ปลดล็อก ประตูใหญ่อีกอันหนึ่งอะ โอเค อันเมื่อกี้สนามบอล น่าจะประตูนี้นะ มาหนึ่ง มารีบดูโอเค เปิดเลย ทำไมมันคล้ายห้องครูใหญ่จังอะ นี่ไงเฮ้ยทำไมโมนาลิซาข้างหลังมันยิ้ม ยิ้มแบบกระชากใจจังวะ อะไรคุณเป็นใคร โอ้ครูใหญ่จริงด้วยนี่วะ ก็เลยบอกว่าครูใหญ่เป็นคนเรียกทิมมี่เหรอ ฉันอยู่ กับปฏิกันมีบางอย่างที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์กำลังก่อตัวขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ คุณเห็นทิมมี่ไหม ทิมมี่ใช่นั่นไงว่าละ ผมว่าครูใหญ่น่าจะเป็นตัวร้ายภาคนี้ครับ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นเวลา1 สัปดาห์หัวแล้ว ที่ไม่ได้ไปโรงเรียนมันอยู่ในกรงผมเลยเองก็แหละ <laughs> เขาอาจจะอยู่ใน สิ่งที่เลวร้าย เบื้องหลังสิ่งที่เลวร้าย จริงเหรอคุณต้องหยุดความบ้าคลั่งอะไรศักดิ์สิทธิ์ดีซะ เฮ้ยแปลกๆว่ะครูใหญ่ เอ๊ะแล้วอะไรเนี่ย ไฟดับไปอะ ขอบคุณพระเจ้า เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่อยากให้คุณยุ่งกับ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก ความไร้ศักดิ์สิทธิ์หรอ แล้วคุณก็มาถึงทันเวลาโอ้โหเฮีย เยี่ยม ถูกละ ผมเดาถูกละครูใหญ่นี่แหละตัวร้าย บทที่2กับดักมรณะ ชื่อดี โอเคเรามาอยู่ในเนี่ยอย่าบอกว่าโลงศพ เฮ้ยโลงศพอ่ะผมอยู่โลงศพแป๊บนึง โอเค ห้องใต้ดิน เรามาอยู่ห้องใต้ดินที่ไหนเนี่ยไม่ใช่บ้านเราด้วยอย่าบอกได้ว่าห้องใต้ดินของที่ทำพิธีไร้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่จะต้องหยุด ฉันต้องออกจากที่นี่ โอเคงั้นก็ เติมแอ่ง ไร้ศักดิ์สิทธิ์ให้เต็มก่อนแล้วก็เปิดโอ้โหเต็มเลยเว้ย โอเค ผีรอต้อนรับอย่างดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่างน้อยมันก็ไม่ทำร้ายเรา นั่นแหละ เชื่อดิ <laughs> โอเคเอ้ยเดี๋ยวเหมือนผีถ้าว่าเราแตะมันจะหายไป เออว่ะ งั้นเปิดเลย โอ้โหปีปากลัวด้วยโอเค อันนี้น่าจะห้ามตกน้ำสีแดงผม ตกแล้วอาจจะตายได้ไว้ก็เลือดลด โอเคน่าจะเลือดลด ผมว่าตกน่าจะเลือดลดผม แต่ไม่ต้องกลัวไปผมเก่งปากลัวอยู่แล้วเชื่อผมดิ โอเคถึงอะ ไปต่อ ไล่ปีศาจ ศรัทธา นี่ไป ชิวๆ ค่อยสบายใจหน่อย โอเค เหมือนเราจะขึ้นมาข้างบนละ ไม่รู้ว่าไปข้างบนจริงหรอ แต่มันคือโลงศพมันเยอะจังวะ จะบอกว่าผมโดนขังในห้องใต้ดินของสุสานเหรอ ผมว่าที่นี่สุสานนะ รอต้อนรับกูอย่างดีเลย อันบอกเอ็มกูจะไล่มันไปไหมเนี่ย ผมว่าสถานก็ไม่อยู่แหละไอตัวนั้นอะ เบลอมากเลย เนี่ยผมว่าแล้วผมอยู่สุดห้องใต้ดินสุสานจริงด้วยแต่ว่าตอนนี้เราออกมา เหมือนจะไปเขาวงกตเลย แต่ต้อง ทำให้แอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ดิแอ่งน้ำไม่ศักดิ์สิทธิ์ ให้มันเต็มก่อนถึงจะปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ โอเค งั้น speedrun คูณ 10ไปเลย โอเคเจออันสุดท้ายละ speedrun เยี่ยมเยี่ยม พอขี้เกียจไปนั่งตัด โอเคมีบางอย่างเกิดขึ้น น่าจะที่โบสถ์หรือเปล่า ใช่มั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปีนไปเลยแล้วกัน ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่มันคือ การ hack map ผมไม่ได้ hack map ดิมันเป็น bug ของ map ที่เขาไม่ได้ ใส่ผนังล่องหนไว้ผมก็เลยปีนเขาปรากฏแนั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ต้องโดนปีศาจ โอเค งั้นเราไปโบสถ์กันเลยดีกว่า ไกลจังวะ โอเคก็ถึงโบสถ์แล้ว เอา ผมว้าวเฉยเลยเดี๋ยว เรารอคุณอยู่ โอเค เหมือนเมื่อกี้มันจะมี cutscene ด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่โดนวาร์ปมาผมก็เลยไม่ได้ดู โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังแล้วกัน แต่ตอนนี้ไปก่อนไอ้พวกที่มันทำอะไรไม่ได้เลย มา วัดซาบโตมาถึงแล้ว โอเคมาทำพิธีกรรมไร้ศักดิ์สิทธิ์ครับผม ต้องรีบหยุดยั้ง พวกปีศาจ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนกัน ครูใหญ่อยู่ตรงนั้น แล้วตอนรอบนี้ยิ้มแล้วด้วยนะเนี่ย เยี่ยมเลยไอ้ครูใหญ่เอ้ย ครูใหญ่ สิ่งนี้หมายความว่าไง ครูใหญ่ ความหมาย เยี่ยมแสดงว่าครูใหญ่ก็น่าจะโดนผีสิงเหมือนกันแหละ ขอปีนก่อนเลย ปีนไม่ได้ด้วย โอ้โห ฉันคิดว่าแกไม่เข้าใจตำแหน่งของแก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แกทำอะไรกับทิมมี่ มันเอาทิมมี่ไปตั้งแต่ต้นเรื่องเราป่านนี้เรายังไม่เจอทิมมี่ ทิมมี่ แกสามารถพบเขาได้ถ้าแกต้องการ แต่บอกว่ามันจะเอาทิมมี่ออกมา พระสัปโตกำลังจะเริ่มต้น ฮู้ไฟดับไปแล้ว เฮ้ยทิมมี่ทิมมี่ รีบไล่ปีศาจออกจากทิมมี่แล้วก็ให้มาเป็นพวกเดียวกับเรากัน เราอาจจะได้ตัวเพิ่มด้วยก็ได้ครับผม แบบ NPC รอบที่แล้วที่เป็นบาทหลวงอะ โอเคอุ้ยเชี่ยกระดูกกระดูก <laughs> ไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละ เดี๋ยวจะบอกได้ว่าเราโดนหลอก เราโดนปีศาจหลอกให้ ถวายทิมมี่ให้แก่ พวกลัทธิพวกนี้เหรอแป๊บ ผมว่าเราโดนหลอกแน่เลย มันน่าจะเอาวิญญาณทิมมี่ไปทำพิธีอะ แย่ละ โอ้โห ทิมมี่ ไม่นะ ใช่จริงด้วยครับผมมันเอาวิญญาณทิมมี่ไปเป็นทาสเรียบร้อย ข้าไม่ใช้ภาชนะที่เหมาะสมสำหรับความมืด แต่แกอาจจะเข้ามาแทนที่เขาได้ จะบอกว่าทิมมี่ไม่เหมาะกับความมืดแต่เราเองนี่แหละที่เหมาะกับความมืดไม่ กูมีศรัทธาเว้ยโอ้ยเหี้ย ปล่อย แกเป็นของฉัน ปล่อยปล่อยปล่อย เชี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหเรียบร้อยพยานเพื่อนผม เรียบร้อยโดนดูดเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่ได้การละไม่ได้การละมันเริ่มสปอนปีศาจละ เอ้ยวุ่นวายเว้ย เอาละเอาละ จากประสบการณ์การไล่ปีศาจของผม กี่คลิปวะ น่าจะแค่2คลิปแหละที่ผมไล่ปีศาจไม่ต้องกลัวไป ถึงมันจะมาเป็นฝูงผมก็ น่าจะชนะมันได้อยู่ มั้ง ได้แหละ อันนี้มาเยอะอย่างกับฝูงสัตว์เลยแต่โอเค จนแล้วพวกปีศาจพวกนี้ก็พอรับมือได้อยู่ด้วย ตัวสุดท้าย เรียบร้อย อ่ะว่าไงล่ะไอ้ครูใหญ่แล้วก็ปีศาจข้างหลังด้วย ได้โปรดท่าน ให้ผมมีพลังที่จะเผชิญกับฝันร้ายสิ่งนี้ คำอธิษฐานของแกจะไม่ปกป้องแก หมายความว่าไงวะ ถึงเวลาของวัสบาโตแล้ว เออ วิเช แกเป็นของฉัน ไปไปไปไอ้ปีศาจ อย่ามาแตะกู ออกไปชิวๆไปซะไอ้ปีศาจ ไม่ได้ช่วยเลย มันกินเลือดผมไปเยอะเลยนะเนี่ย อ๋อเราต้องสู้กับครูใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค เหมือนพวกนี้มันจะไล่เราด้วย อุ้ยข้างหลังเนี่ย ปกติมันจะไม่ทำร้ายเราแต่รอบนี้มันทำร้าย แต่ใครจะมาอีก ครับพี่ มานี่มานี่ เอาละทีนี้เหลือครูใหญ่ละจัดการเลย ศรัทธาศรัทธา เอาไปกินศรัทธา แค่ครูใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่พนามือผมหรอก ผมไล่ผีบิลลี่มาตั้งแต่ chapter ที่แล้วแหละ ยังไม่ขนามือผมเลยครูใหญ่แค่นี้จะทำอะไรผมได้ เชื่อดิ <laughs> เออ เอาวิญญาณเพื่อนไปไม่พออยากจะเอาวิญญาณกูอีก โดน ไอ้ครูใหญ่โดน <laughs> แค่บอลจากรูปปั้นทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ศรัทธา ในเวลาที่มืดมนที่สุด ศรัทธาของฉัน จะเป็นแสงสว่างของฉัน เยี่ยม ในที่สุดศรัทธาก็ชนะแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เชี่ย แกเป็นของฉัน ปล่อยปล่อยปล่อยกูจะชนะเยอะปล่อยกูอีก ไอ้เหี้ยรอบเดียวกูตายเลย ปล่อยปล่อยปล่อย เอือ เรียบร้อย ตาย เยี่ยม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 เลย กูจะชนะอยู่แล้วกูจะชนะอยู่แล้ว โอเคฟื้นได้ไหมเนี่ย เออ อย่าบอกนะว่า Robux ไม่พอ ได้เปล่า โอ้ไม่ได้ อะเฟคเวลเอ็นเหรอ ก็เราจะบอกว่าผมได้ฉากจบเหรอ เออได้ฉากจบอะ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ฉากจบแหละ โอเคอันนี้จะเป็นฉากจบของผมผมเอาใส่ไว้ให้ เยี่ยม เออเขาก็ตายเหมือนกันนี่หว่า ตอนท้าย เหมือนคู่ใหญ่จะโดน ผีบิลลี่ที่เป็นทาสแต่ตอนนี้เป็นอิสระน่าจะโดนดูดเข้ามิติมืดครับผม โอเคก็น่าจะเป็นฉากจบนั่นแหละ พระเจ้า ปีศาจหลุดน้ำมือของฉันอีก งานของฉันยังไม่จบ ฉันจะ จบปีศาจ ไปจากโลก นี่คือคำสัญญา เบคเวลเอ็นโอเค ก็ เป็นทั้งหมดของ Faithless Chapter 2ผม ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม